เป็นคู่หนึ่งในรายการนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม วิสุเซอร์วิสจาก กงไกรลาชนะฮะอำเภอกงไกรลาชเนี่ยแหละครับฝั่งผู้บรรยายในชุดสีแดง หน้าขวาทำหมายเลขสิบเอ็ดก็เป็น โจพงนะครับกงไกรลาชฮะ ส่วนชาซ้ายชงก็เป็นเจ้าโซ่ ตำแหน่งแบ็คหมายเลขสิบก็เป็นเจ้ายุ้ยครับ พบกับทีมสองพี่น้องมอเตอร์ จากโน่นนะฮะทางโซนซุ่มเฉลี่ยมศรีสัตว์ทางโน้นนะครับ หน้าขวาทำตอนนี้ก็เป็นเจ้าโรเบิร์ต ทิ้งน้องน้อยเนี่ยนะฮะซ้ายชงก็เป็นอาจารย์เหนือครับ ตำแหน่งแบ็กก็โจเรียวนะฮะเอาละครับก็ถือว่า อยู่ใน ติดอันดับในทีมเต็งรายการนี้นะทั้งคู่นะครับ แต้มอยู่สองต่อหนึ่งครับเจ้ายุ้ยตัดหยอดด้านซ้ายเอาละครับเจ้าเหนืองัดล้นขึ้นมาเจ้าโซ่ชงให้เจ้าพงกงไกรลาด เตะลูกนี้ออกหลังอ่าเป็นแต้มของสองพี่น้องมอเตอร์ แต้มอยู่ที่สองเท่าดูครับเจ้าเลียว ตำแหน่งแบ็คเจ้าเลียวนี่ก็อดีต ศิษย์เก่านะศิษย์เก่าโรงเรียนกีฬาอบจพิษณุโลกครับ ก็ตำแหน่งแบ็คที่สูงยาวเข่าดีเลยนะฮะสำหรับเจ้าเลียว แต้มตอนนี้วิสุเซอร์วิสนำอยู่สามต่อสองเสิร์ฟลูกนี้ไปเปิดไม่ค่อยดีแล้วครับ โอ้โห ลูกล้นมาแล้วออกด้านข้างเป็นแต้มให้วิสุเซอร์วิส แต้มตามอยู่สองต่อสี่ครับสองพี่น้องมอเตอร์หน้าซ้ายลูกนี้เจ้าโซ่โอ้โหชงแบบนี้เรียบร้อยครับ วิสุเซอร์วิสสู้ๆขอบคุณครับพี่สุคน แต้มอยู่ที่สามต่อห้าโอ้โหดูฮะเจ้าเลียว ออกหน้าซ้ายลูกนี้ออกไปเยอะเลยครับ เป็นแต้มให้ทีมวิสุเซอร์วิส แต้มอยู่ที่หกต่อสาม ลูกนี้ออกหลังนิดนึง สองพี่น้องมอเตอร์เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเจ้าโซ่ชงได้นิ่งมากครับเตะทัดบล็อกออกไปฮะ เปลี่ยนมาทางวิสุสวิตจะเสิร์ฟโดยเจ้ายุ้ย ตัดหยอดหน้าซ้ายจะเหนืองัดอาแล้วครับล้นมาแบบนี้ วิสุเซอร์วิส โอ้โหแต่คราวนี้ติดบล็อกจะระเบิดเต็มๆเลยฮะ แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ด ตามอยู่สองแต้มนะครับสองพี่น้องมอเตอร์โอ้แต่ว่าช่องขวาลูกนี้ สวยงามฮะ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหก เจ้าเรียวเปิดจะเหนือชง เข้าสันแบบนี้เอาแล้วครับเจ้าโซ่เกี่ยวได้แล้วชงให้เจ้าพงสวมหัว สันเบาๆครับล็อกแต้ม ให้วิสุสวิตได้ แต้มอยู่ที่หกต่อแปด ลูกนี้ออกหลัง สุสวิตขึ้นนำแล้วฮะเก้าต่อหกโอ้โหลูกนี้สวยแต่ยังเปิดได้อยู่ครับ โรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย เตะล็อกแต้มได้ฮะ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อเก้า โอ้โหเข้าหน้าซ้ายดูฮะเจ้าโซ่จับนิ่งชงนิ่งครับ เรียบร้อยฮะ แต้มขยับไปแล้วฮะสิบต่อเจ็ด ตัดหน้าซ้ายลูกนี้จะเหนือชงให้โจโรเบิร์ต เตะทัดบล็อกเจ้าพงออกไปครับเป็นแต้มให้สองพี่น้องมอเตอร์ แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเอาละฮะเป็นแต้มของวิสุสวิต สิบเอ็ดต่อแปด เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับเจ้ายุ้ย
เราเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
สองพี่น้อง เปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาเจ้ากวงนะครับ
สองครับ เก้าเจ็ด
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบเอ็ด เคาะเบาๆครับลูกนี้เอาละครับเป็นแต้ม
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้า ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้ายุ้ย ก็ตะกร้อเริ่มกระชับมาแล้วฮะเหลือในรอบกำลังเข้าใกล้แล้วฮะใกล้รอบลึกแล้วครับ
สิบ สิบสอง
ลูกนี้เจ้ากวงเสิร์ฟไม่ข้ามฮะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ใช่กวงปะ
สาม
สิบสามต่อสิบ โอ้ลูกนี้ก็ยังไม่ข้ามครับเจ้ายุ้ย
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสามเอาละฮะไม่น้อยหน้ากันครับ เจ้ากวงก็เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันฮะ สวัสดีครับสวัสดีคุณศักดิพัฒน์ คลีนการ์ด
เริ่มเดินเกม
เอาละครับขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับวิสุเซอร์วิสสิบสี่สิบเอ็ด ปิดได้ไหมเจ้ายุ้ย เจ้ากวงเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเหนือยังคงได้อยู่ เอาละครับโรเบิร์ตก็ยังเตะล็อกแต้มได้ ขยับมาอีกนิดนึงฮะ โอ้โหถ้าแต้มนี้เป็นของสองพี่น้องมอเตอร์นี่อันตรายนะ ในโอกาสที่วิสุเซอร์วิสจะล็อกได้ค่อนข้าง
สิบสี่
ได้เปรียบนะฮะจังหวะนี้ได้เปรียบในการล็อกนะครับต้องล็อกให้ได้นะฮะเอาละครับเปิดลูกนี้เจ้ายุ้ยชงห่าง โอ้โห
ออกพี่น้องได้แต้ม
เตะออกหลังแบบนี้เป็นแต้มให้สองพี่น้อง แล้วเปลี่ยนมาทางวิสุเซอร์วิสจะได้เสิร์ฟถ้าสองพี่น้องล็อกได้นี่ โอ้โหมีกันบ้านเลยนะฮะ
สาม
มีกันบ้านทำเลยนะครับ จะเหนือเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหเตะไม่ข้ามฮะในเซตแรกเป็นทีมวิสุเซอร์วิสครับ จากกงแกราชเอาชนะทีมสองพี่น้องมอเตอร์ไปได้ก่อน
พร้อม
เซตที่สองเริ่มนะฮะ สองพี่น้องมอเตอร์เป็นฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายชุดขาวนี่แหละครับ ส่วนวิสุเซอร์วิสอยู่ในฝั่งตรงข้าม
หนึ่งศูนย์
เจ้ากวงเสิร์ฟไปหน้าซ้ายเจ้าโซ่เปิดแล้วเจ้ายุ้ยชงให้เจ้าพงลูกนี้อ่าแล้วครับเคาะเบาๆโอ้วันนี้กงแกราชมาดีนะฮะ โอ้โหไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีคู่หน้าหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขแปดเลยนะครับ
ดี
ลูกนี้ลงนะครับ
สองหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่ง จะควงเสิร์ฟไปเจ้ายุ้ยเปิดเอาละฮะชงไม่โอต้องแก้ไขข้ามมา จะเหนือชงให้โรเบิร์ต เรียบร้อยฮะเตะ หนีบล็อกออกช่องขวานั่นแหละครับ
หนึ่งสาม
ตอนนี้แดดก็เริ่มเริ่มจะ ได้ร่มมาหน่อยแล้วนะฮะ มีนักกีฬาทำร้ายแอดมินนะครับ ก็ในรอบลึกนะฮะรอบลึกรอบแปดนี่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเดือดแน่นอนฮะ ถามว่าก็เป็นตะกร้อที่ ระดับแนวหน้าของสุโขทัยเลยนะครับ
ออก
เดี๋ยวเราได้ชมฝีไม้ลายมือแน่นอนฮะในรอบแปด ก็อีกอีกคู่เดียวนะครับอีกคู่เดียวก็จะเป็นรอบแปดแล้วครับ
สามเข้า
ส่วนรอบแปดทีมจะมีทีมไหนที่เข้ามาบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขอรายชื่อมาแจ้งให้ทางบ้านรับทราบนะฮะ
สุเซอร์วิสได้แต้ม สามสี่
แต้มตัวนี้อยู่ที่สามต่อสี่ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปเยอะเลยครับเจ้ากวงฮะ ตำแหน่งแบ็คหมายเลขสอง
ห้าสาม
วิสุทธิ์สวิตขึ้นนำที่ห้าต่อสาม ลูกนี้เจ้ายุ้ยเสิร์ฟออกหลัง เป็นแต้มของสองพี่น้องครับ
สี่ห้า
แต้มขยับนิดนึงฮะสี่ต่อห้า จะกวงเคาะไปเบาๆจะโซ่งัดแล้วชงให้เจ้าพงลูกนี้เรียบร้อยครับ
ดี
โอ้ชั่วโมงนี้เจ้าพง เริ่มถือว่าเตะดีวันดีคืนแล้วนะฮะ ความชัวร์ค่อนข้างสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
หกสี่
แต้มขยับไปหกต่อสี่ จะเหนือเปิดชงลูกนี้โรเบิร์ตเตะล็อกแต้มได้ดีเช่นกันครับ ชั่วโมงนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะฮะ
ห้าหก
แต้มอยู่ที่ห้าต่อหกขยับมานิดนึง ช่องซ้าย โอ้โหเจ้าพงตีใส่ตัวเจ้าโรเบิร์ต
เจ็ดห้า
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อห้า หยอดหน้าขวาเปิดนิ่มๆชงสวยๆแบบนี้เรียบร้อยเช่นเคยครับ
ดี
จันเหนือหมายเลขแปดนี่ก็คือเอ่อเรียกว่า ชงอาชีพเลยนะฮะ เอ่อ ถ้าสามคนรวมตัวกันนี่อันตรายนะฮะสำหรับ แถบสุโขทัยครับหน้าเทิงเหนือเนี่ยนะฮะ
หก เจ็ด ออก แปดหก
แต้มอยู่ที่แปดต่อหก เจ้ายุ้ยเสิร์ฟลูกนี้
ออก
โอ้แรงไปหน่อยครับออกหลัง มาดูการเสิร์ฟของเจ้ากวงครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปด เปิดไม่ดีแล้วครับลูกนี้เจ้ายุ้ย เอาละครับเป็นแต้มสองพี่น้องมอเตอร์แปดเท่าแล้วครับ เอายังได้ลุ้นนะครับสองพี่น้องมอเตอร์ต้องถ้าได้เซตนี้มีโอกาสฮะยังมีโอกาสวัดเซตสามได้
แปดเท่า
แต้มอยู่ที่แปดเท่า เปิดลึกไปนิดหนึ่งครับ เอาแล้วครับเกี่ยวได้โอ้โหแต่ว่าไม่ทันแล้วลูกนี้
มาเตอร์ เก้าแปด
พลิกขึ้นนำบ้างนะครับสองพี่น้องมอเตอร์เก้าต่อแปดช่องขวาเจ้าพงเปิดไม่หลุดชงเองนะฮะ ตีหัวเล่นทาง เกี่ยวขึ้นมาโอ้โหไม่ทันครับ
ดู แล้วก็
เก้าเท่า ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนนะเซตสอง
เก้าเท่า
เอาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟมีปัญหานิดนึง ก็ถ้างานแบบนี้ก็ต้องเห็นใจกรรมการนะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีลาย
ตรงหน้าครับ
เอาละฮะ ก็ต้องให้อภัยนะครับ ติดบล็อกลูกนี้จันเหนือยังเกี่ยวและชงใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ครับ โอ้โหต้องเตะถึงสองครั้งสองคราเลยฮะ กว่าจะได้แต้ม
สิบเก้า
แต้มอยู่ที่สิบต่อเก้าครับ ยุ้ยเปิด ลูกนี้เตะล็อกแต้มได้ดีครับเจ้าพง
แต้ม สิบเท่า
แต้มขยับมาฮะสิบเท่า ไม่รู้จะออกฝั่งไหนเอาละครับเปิดแล้วฟาวครับลูกนี้ โดนแขน โอ้ต้องชมเจ้ายุ้ยนะครับลูกเมื่อสักครู่เสิร์ฟได้ดีมากฮะ ขึ้นนำบ้างนะครับจังหวะนี้กงแกราชสองพี่น้องตามอยู่เก้า
สิบ
สิบต่อสิบเอ็ดนะฮะ เอาละครับ เตะทัดบล็อกได้ดีฮะ
ได้แต้ม
ล็อกแต้มได้ครับเจ้าพงชั่วโมงนี้ โอ้โหเหมือนใครก็จะเอาไม่อยู่แล้วฮะชั่วโมงนี้เจ้าพงเตะดีมากครับ สองพี่น้องอยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนเอาเจ้าเรียวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งฮะหมายเลขสี่สิบสี่ตำแหน่งแบ็คครับ
สิบสองสิบ
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อสิบ ลูกนี้เจ้ายุ้ยเสิร์ฟออกข้างไปเยอะ เอาละครับมาดูครับการแก้เกมเปลี่ยนเอาเจ้ายุ้ยลงมา
เอ็ด
เจ้าเรียวครับ
สิบสอง
จะเสิร์ฟไปทางไหน อย่างไรเอาละครับเคาะเบาๆโอ้เป็นแต้มฮะ โอ้โห โอ้ชอบใจเลยครับ โอ้ทีมวิสุเซอร์วิสก็เก่งลูกจะแรงนะฮะโอ้เจ้าเลียวเคาะเบาๆครับ เอาละครับเตะฉีกออกหน้าซ้าย
สิบสามสิบสอง
แต้มพลิกขึ้นนำในช่วงปลายเซตนะฮะสิบสามสิบสองครับ คราวนี้โจโซ่จับชงนิ่งๆ โอ้โห
เสิร์ฟไม่ผิดโดนตะข่าย
เจ้าพงไปเกี่ยวตะข่ายจังหวะก่อนขึ้นครับเอาละฮะในเซตสองกลายเป็นสองพี่น้องมอเตอร์ครับ ขึ้นแท่นเตรียมปิดเซต
แต้มเดียวเกมสิบสองสิบสี่
สิบสองสิบสี่ฮะ ไหวหรือไม่เจ้าเหลียวชงให้เจ้าโรเบิร์ตลูกนี้ เรียบร้อยครับเอาละฮะ
ดีเกม กีฬาพักครับ
และแล้วก็มีเซตสามจนได้นะครับฮะ เจ้าเรียว โอ้โหลูกนี้ไม่ได้กระดิกเลยนะครับวิสุเซอร์วิส ค่อนข้างไวนะฮะแล้วเข้าช่องขวาสุดแบบนี้เปิดยากนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
เจ้ายุ้ย กดมากไปฮะลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มให้สองพี่น้องมอเตอร์
สองศูนย์
โอ้เจ้าโซ่ขึ้นขวาช่องซ้าย เจ้าพงยังเตะล็อกแต้มได้อยู่ครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสอง อ้าวโหจันเหนือชงนิ่งครับ เนี่ยแหละฮะโอ้โห ชงอาชีพเลยนะครับสำหรับหมายเลขแปดจันเหนือครับปัจจุบันก็รับราชการเป็นครูนะครับ
สามหนึ่ง
แต้ม อยู่ที่สามต่อหนึ่ง โอ้โหอะไรจากขนาดนั้นนะเคาะเบาๆแล้ว มันพลิกเน็ตลงตรงนั้นครับ
หนึ่งสี่
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสี่ เจ้าเลียวเปิดจะเหนือชงตามสเต็ปแบบนี้ก็ โอ้ติดบล็อกต้องชงอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห คราวนี้บล็อกไม่ข้ามครับ
ได้แต้ม
โอ้โหเหนื่อยแทนรถเจ้าโรเบิร์ตแล้วครับ แต่ครั้งเดียวไม่ตายนะต้องเล่นสองครั้งสามครั้งครับ บ่อยมากเลยนะฮะ
ห้าหนึ่ง
แต้มเริ่มนำห่างแล้วครับห้าต่อหนึ่ง ลูกนี้เจ้าพงชงแล้วตีหัวเบาๆเอาละครับเจ้าเลียวเกี่ยวได้ เตะยัดบล็อกเลยนะครับลูกนี้ล็อกแต้มให้สองพี่น้องมอเตอร์ขยับห่างไปแล้วฮะ หกต่อหนึ่ง เปลี่ยนมาทางวิสุสวิต จะได้เสิร์ฟโดยเจ้ายุ้ยครับโอ้โหตอนนี้แต้มตามอยู่หนึ่งต่อหกเลยนะฮะ
หก
เริ่มค่อนข้างห่างครับตัดหยอดหน้าซ้าย โอ้โหลูกนี้เต็มข้อจริงๆครับ เออฮะเล่นเหมือนเล่นด้วยความมั่นใจแล้วครับสำหรับทีมสองพี่น้องมอเตอร์ จากในเซตแรกเหมือนจะลวนๆนิดๆนะฮะเอาละครับตอนนี้เริ่ม นิ่งนะฮะเซตสาม <laughs> เจ้าเลียวเจ้าเลียวเสิร์ฟไปแล้วก็หัวเราะไปแล้ว ลูกที่เสิร์ฟเริ่มเมื่อสักครู่เสิร์ฟไม่ข้ามแล้วก็หัวเราะตัวเองนะครับ
จุดจุดเซตเลย เจ็ด สาม
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสาม ช่องซ้ายลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับวิสุเซอร์วิส เอาละครับเจ้าเลียวเกี่ยวลูกเตะเจ้าพงลูกนี้แล้วชงย้อนกลับไปให้เจ้าโรเบิร์ตโอ้โหเกี่ยวได้เหมือนกันฮะแต่ว่าลูกมันออกข้างเป็นแต้มของสองพี่น้องมอเตอร์
สนามเปลี่ยนแดน
เซตสามแปดแต้มเปลี่ยนแดน สองพี่น้องมอเตอร์เริ่มนำห่างแล้วนะฮะสำหรับเซตสาม โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับโดนไปเซตแรกนะฮะ แล้วมาแก้คืนได้เซตสองตอนนี้เซตสามขึ้นนำห่างแล้วครับ
พร้อมครับ สามแปด
แต้มตามอยู่สามต่อแปดครับวิสุสวิต เนี่ยนะฮะโอ้โหตะกร้อเปิดนิ่งชงนิ่งแบบนี้
พร้อมครับ
ตัวเตะยิ้มแป้นเลยนะครับเจ้าโรเบิร์ตทิ้งน้อยฮะ เตะล็อกแต้มขยับหนีไปอีกแล้วครับเก้าต่อสาม
เก้าสาม
สายลูกนี้เจ้าโซ่ไล่ชงไป โอ้โหเตะลูกนี้ไม่ข้ามฮะเจ้าพง เล่นแบบสบายใจแล้วนะครับสองพี่น้องมอเตอร์เพราะว่าวิสุสวิตตอนนี้ตามอยู่สามต่อสิบ
สามสิบ
เจ็ดแต้มเลยนะฮะ โอ้โหเอาแล้วครับ
วิสุทธิ์
จังหวะนี้เจ้าโรเบิร์ตเตะออก
สิบ สี่
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบต่อสี่ เจ้าเรียวเสิร์ฟลูกนี้เดินแต้มให้สองพี่น้องมอเตอร์
สี่สิบเอ็ด
แต้มตามอยู่สี่ต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหเสิร์ฟออกข้างไปเยอะฮะ ครับตั้งแบงค์อาการเป็นไงครับโรเบิร์ต <laughs> เตะโรเบิร์ตก็เตะเบิร์ดเยอะเลย
สอง
อาการเป็นยังไงฮะ จังหวะโดนปลายเท้าบ่อยมากนะสำหรับเจ้าโรเบิร์ตฮะแต่ถ้าโดนเต็มข้อก็โอเค ก็แรงแรงอยู่นะครับแรงนะฮะ แต่ถ้าโดนปลายเท้านี่โน่นแล้วครับเหินเลยฮะ
ห้าสิบสอง
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสิบสองหน้าขวาโรเบิร์ตยังเปิดได้ครับ โอ้โหสวมหัวแบบนี้ยังเตะได้นะฮะ เอาละครับสองพี่น้องมอเตอร์ในเซตสามมาดีมากครับ หนังคนละม้วนแล้วฮะ โอ้โห
สามห้า
เหาะเบาๆจะโซ่ชงให้เจ้าพงครับ ก็เตะล็อกแต้มได้ดีเช่นกันฮะแต่ว่าโอ้โหแต้มค่อนข้างห่างครับจะทันไหม จะทันหรือไม่ทันครับ
หกสิบสาม
โอ้ทัดเน็ตลูกนี้สวยงามฮะเอาละครับเดินแต้มได้ฮะ เจ้ายุ้ย
สิบสามเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ด เอาละครับเจ้าเลียว เบาไปฮะลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เดี๋ยวจะมีการบ้านทำนะครับประมาทไม่ได้นะฮะแต้มขยับแล้วครับแปดสิบสาม
แปด สาม
เอาแล้วครับลูกนี้เจ้าเลียวเปิดไม่ดี เอาละเกิดอะไรขึ้นครับไม่แน่แล้วฮะเริ่มไม่แน่แล้วครับ วิสุสวิตขยับตามมาแล้วครับ
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้านะฮะ โอ้โหถ้าล็อกละเอียดได้นี่เอาแล้วครับเจ้าริวเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม วิสุสวิตขยับบีจีตามมาติดแล้วฮะสิบสิบสาม ลูกนี้เจ้าเลียวเปิดจะเหนือชงโรเบิร์ตเอาแล้วครับ
แต้ม
เตะลูกนี้ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยเตรียมปิดเซตแล้วก็ปิดแมตช์ ต้องต้องดูที่คนนี้เลยครับหมายเลขสี่สิบสี่นะฮะเจ้าเรียวครับ
แต้มเดียวเกม
จะปิดได้ไหม
สี่สิบ
ช่องขวายังเปิดได้อยู่ครับเอาละฮะ โอ้โหลูกนี้เจ้าพง
เกม
สันไม่ข้าม
หลัง
จบเกมเป็นทีมสองพี่น้องมอเตอร์ครับ ก็เอาชนะทีม วิสุทธิสวิตไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซต